เออ
นะ
พาเพลิน
เป็นไร
เรียกร้องความสนใจไง
หนูเอาอะไร หนูจะเอาอะไร ฮะ
เขาคุยโทรศัพท์ก็ไม่ได
คุยโทรศัพท์คุยอ่ะคุยดิ
้
วู้วู้วู้เออเห็นไหม ได้ยินไหมได้ยินพาไปได้ยินไหม
คุยกับพี่ภาคดิคุยกับพี่ภาคดิ
นี่ไง
พี่ภาคอยู่ในโทรศัพท์ไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ ไม่ใช่รีโมท มั่วแล้วพาเพลินมั่วมั่วแล้ว
ไปไหน จะไปไหน
จะไปไหน
ไปไหนบอกดิบอกก่อน
บอกป๊าก่อนไปบอกป๊าไม่เอาไม่บอกแม่บอกป๊าไปบอกป๊า โอ๊ยไปบอกป๊า
เฮ้ย
ไปบอกป๊าก่อนสิบอกนี่จะไปไหน
ไปไหน
บอกก่อน
ไปไหนไปไหนคาบเออคาบจะไปไหน เอาไงไปไหน ไปไหน ฮะ บอกก่อนไปบอกเหมือนทุกวันดิบอกเหมือนตอนนู้นน่ะ
บอกป๊าก่อน
ฮะไปไหน ฮะจะไปไหน โอ้ แผนจะไปไหนไม่ไป
ไปบอกป๊าดีๆก่อนเอาลูกบอลไปรอแล้วไปบอกเขาไปเอาลูกบอลไปรอเอาลูกบอลไปรอหน้าประตูแล้วบอกเขา
ไปไปลูกบอลไปเอาลูกบอลไป
เอาลูกบอลไป
ลูกบอลไป ไม่ไปแล้ว
อะไรของมันวะ งงอิจฉาแหละป๊าไม่คุยไม่เละไม่สนใจป๊าโทรศัพท์อยู่
ไปคุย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 เอาไปไป
เออมันเรียก มันเรียกร้องความสนใจ น่ะเห็นว่าเห็นไหมล่ะ
หาคนเล่นด้วยดิ
เรียกร้องความสนใจ
แค่นี้ก่อนภาพ
ลูกลูกกวนแล้วภาค
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยมันมันร้ายโอ้เห็นแล้วเมื่อกี้มันไปนอนแท้ตีนอยู่หรอกว่าตีมันไง
ทำไม
ป้าไม่สนใจไงป้าคุยโทรศัพท์เนี่ย
เออไม่รู้ทำมันก็สนุกมัน
เออก็คือเวลาเล่นของมันกับป้าไง เออแม่ก็คิดว่าจะไปฉี่
นะนะ
ไปฉี่อะป้า
เออเออเออ เออเป็นไร
ไปฉี่เปล่า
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 ไปฉี่ไหมไปฉี่ไหม
เออเอาสิเล่นเอาเขาเล่นแล้วนี่
ไปฉี่ไหมไปฉี่ไหมไปฉี่ไหม
เออเออเออ อืม ร้ายกาจ
ฉี่ไหม ฉี่ไหม
อิจฉาแม้กระทั่งโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์ก็ไม่ได้
เออ
ฮะ
เติมเน็ตให้แม่ก็ไม่ได้
อืม
เออเติมไอทูวอลเล็ตให้แม่วันนั้นก็ไม่ได้
อืม
โอ้โหแต่ละอย่าง
อืม
ขี้ฉา
หาเหรออืม่
นี โดนโดน
อืม อืม อืมอืม
ปาก
เดี๋ยว
กัดหูมันกัดหูมันเลย
ดูเขี้ยวดูเขี้ยวมัน
กัดหูมัน
อืมสิสิ
มันหาคนเล่นด้วยทุกคนแล้วปาเขาติดคุยติดคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเขาอยู่
ดูดิดูดิมันเล่นมันเล่น
ดูดิแค่นั้นแหละแม่บอกเห็นไหมมันหาเราหาหาเรื่องเล่นแต่เล่นแรง
อืมอืม
เล่นกันไปนะ เสร็จเสร็จ นี่แน่